วิธีการใช้ตู้ 2 ระบบ STR นะพี่ พอเราแกะกล่องมาปุ๊บ อันดับแรกเรามาทดสอบก่อนว่ามอเตอร์มันทำงานไหม ก็คือปรับไปที่ 0.8 นะครับ ตรงนี้เป็นตัว จ่ายไฟ เอาสายมา กดปืนค้าง โอเคนะ ลูกล้อทำงานนะครับผม ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่ลวดนะพี่ เราก็ค่อยๆไขตรงนี้ออกก่อนนะ หมุนออกก่อน พอแกะออกมาแล้วนะ ก่อนจะใส่ลวดนะพี่ ก็ต้องดูก่อนว่าลวดพี่ใช้เบอร์อะไร ที่ลวดเขาจะมีเบอร์เนี่ย มี 0.8 กับ 1.0 อย่างเช่นเราใช้ 0.8 ใช่ไหม ร่องตรงเนี้ยต้องเป็น 0.8 ก็คือเหรียญเนี่ยผมถอดมาให้ดูเห็นไหม 0.8 เราก็ไว้ด้านนอกตรงร่อง ถ้า 1.0 ก็ต้องสลับด้านนะครับ เวลาใส่ลวดนะครับพี่ แกะออกมาจากห่อนะ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลย ต้องนิ้วเนี่ยกดไว้ตลอด ถ้าเผลอปล่อยมันฟูแล้วลวดมันจะมีปัญหาเลยอ่ะวิธีการใส่นะฮะ ยืดลวดตรงนี้มาใช่ไหมอ่ะใส่เข้าไป นิ้วชี้จับไว้ตลอดนะครับ จับตัวตู้เชื่อมนอนแหย่เข้านี่ ตรงนี้ต้องกดไว้ตลอดนะครับ ปล่อยมือเมื่อไหร่ลวดฟูมันจะมีปัญหา พอเข้าไปร่องปุ๊บมันจบละ แล้วก็ เอาลวดให้อยู่ในร่องนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ก่อนแต่ยังไม่ต้องล็อกอ่ะขั้นตอนต่อไปล็อกลวด บ่าใหญ่ลงไปนึงให้มีโหนกนูนโผล่ขึ้นมา ตามด้วยสปริง แหวน แล้วก็ตัวล็อกอ่ะหมุนเข้าไปเลยฮะ เสร็จปุ๊บนะฮะพอลวดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็หมุนตรงนี้ หมุนให้แน่นนะครับแต่ไม่ต้องแน่นมาก พอมันสุดเกลียวใช่ไหมแล้วเราก็คลายนิดนึง แล้วดูตรงนี้นิดนึงฮะบางทีตรงเนี้ยถ้ามันหลวมอ่ะเราก็เอาไขควง ขันให้มันตึงมือนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องแน่นมาก ตึงมือนิดนึงนะครับผม หลังจากนั้นจับตู้ตั้งนะพี่ เราปรับไปที่ 0.8 ก่อนระบบมิกนะฮะแล้วเราก็กดปืน ให้ลวดออกมานะครับผม แล้วเราก็ใส่สาย เสียบเข้าบิด โอเค แล้ววิธีการเดินลวดนะพี่ เราทำสายโค้งอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะนะฮะเพราะว่าระยะทางมันยาวลวดมันอ่อนตัว เวลาลวดมันงอข้างในมันจะเกิดอาการล้อฟรีตรงมอเตอร์นะครับ ให้ยืดสายให้ตึง แล้วเราก็กดปืนค้างนะครับผมกดไปเรื่อยๆฮะ ระหว่างเราเดินลวดมาเรื่อยๆนะพี่พอมันใกล้ถึงปุ๊บใช่ไหมเราก็ต้องหมุนตรงนี้ออกก่อนกดแล้วก็หมุน อันนี้ต้องดูนะฮะหัวทิปมันจะมีเบอร์ 0.8 กับ 1.0 ถ้าใช้ลวด 0.8 ก็หัว 0.8 ถ้าใช้ลวด 1.0 ก็ 1.0 แล้วช่วงระหว่างเดินมาเนี่ยเราถอดหัวทิปออก เพื่อให้รูมันใหญ่หน่อยเวลาวิ่งมาแล้วมันจะไม่ติดขอบอะฮะ พอลวดโผล่มาแล้วนะฮะแล้วเราก็ใส่หัว เดี๋ยวไปลองเชื่อมกันครับ มาดูกันที่หน้าตู้ต่อนะครับ ไฟแดงอยู่ที่ 0.8 ก็คือระบบ MIG 0.8 การทำงานจะเป็นมอเตอร์หมุนรอบเร็ว กดเมนูเปลี่ยนระบบตรงนี้ ถ้ามาอยู่ที่ 1.0 การทำงานจะเป็นมอเตอร์หมุนรอบช้านะครับ กดมาอีกที ไฟแดงอยู่ด้านบนภาษาอังกฤษ MMA ก็คือเชื่อมธูป จะกดวนย้อนมาได้นะครับ ปุ่มปรับเขามี 2 อัน ก็คือตัวเร่งไฟนะครับ คุณลูกค้าจะใช้ไฟเท่าไหร่ หมุน 2 ปุ่มไปทิศทางเดียวกัน แล้วก็เชื่อมได้เลย อันนี้เป็นท่อเดินลวด MIG ตรงนี้เป็นตัวจ่ายสายไฟตามข้างต้นนะฮะ ด้านล่างเป็นขั้วบวกขั้วลบ อันนี้บวก อันนี้ลบนะครับ STR ตัวนี้เวลาเชื่อม MIG หรือเชื่อมธูป เอาเข้าขั้วลบเลยนะครับ ไม่ต้องสลับสาย เดี๋ยวมาลองเชื่อม MIG ดูนะครับผม วิธีการเชื่อม MIG ในการจัดวางสายนะพี่ เดี๋ยวนี้ก็จะแถมสายยาวให้ 4 เมตรนะครับ เวลาใช้งานอ่ะ เราต้องยืดให้ตึงนะครับ ลวดมันจะเดินได้สะดวก แต่ถ้าต้องเชื่อมใกล้ๆตัวตู้เชื่อมนะพี่ เราก็ทำสายโค้งเป็นวงกว้างอย่างเงี้ยฮะ วงกว้างมาอย่างนี้ แล้วเราก็เชื่อมนะครับผม ถ้าสายขดเป็นลักษณะเลข8อย่างนี้นะ อย่างนี้จะเชื่อมไม่ได้นะครับ เพราะลวดมันจะวิ่งมาสะดุด เพราะว่าลวดมันอ่อน เวลาวิ่งมามันเจอโค้งไปโค้งมา มันจะสะดุดทำให้เกิดอาการล้อฟรีนะครับผม เวลาเชื่อม MIG นะพี่ มันจะไม่เหมือนธูปนะฮะ ถ้าเหมือนธูปอะเอาไปเคาะเคาะอย่างนี้ไฟไม่มานะครับ วิธีการเชื่อมนะพี่ ลวดไปเล็งที่เหล็กยกลอยนิดนึง สังเกตนิ้วชี้ที่ปืนกด กดค้างก็คือลากเลยนะครับ ส่วนเหล็กบางนะพี่ ก็เราต้องเชื่อมกดปล่อยกดปล่อยเหมือนเชื่อมเดินแนวนะฮะ นิ้วชี้เห็นไหมฮะ แล้วเราก็กดเชื่อมประมาณนั้นประมาณนี้ครับผม ส่วนวิธีการเชื่อมธูปนะครับ ไม่ต้องสลับสายอะไรเลยนะฮะ เราก็ยืนพื้นสายดินเข้าขั้วลบ สายเชื่อมธูปเข้าขั้วบวกนะครับ ตู้ตัวนี้ไม่ต้องสลับสายสามารถเปลี่ยนระบบโดยการกดปุ่มเลย ตอนนี้ค้างอยู่ที่ฟัก 0.8 นะครับ ก็คือการเชื่อม MIG มอเตอร์หมุนรอบเร็ว กดมาไฟแดงข้างล่าง 1.0 ก็เป็น MIG มอเตอร์หมุนรอบช้า กดมาอีกที ไฟแดงอยู่ด้านบนนะครับ ภาษาอังกฤษ MMA ก็คือพร้อมเชื่อมธูปได้เลยถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะพี่ เวลาใส่ลวดเนี่ยต้องใส่เหมือนตามที่เห็นข้างต้นนะฮะ อย่าให้ลวดฟูนะพี่ ถ้าฟูมันจะมีปัญหาเรื่องการเดินลวดนะฮะ แล้วถ้ามันฟูมาเราต้องยอมเสียลวดถอดออกมาหรือทิ้งให้มันเรียบแล้วตัดทิ้งนะฮะ พอมันเรียบนะครับ ทุกอย่างจะมาง่ายเลยนะครับ ลวดมาไม่มีสะดุดเลยนะครับ มาได้ลื่นเลย เวลาใช้งานไปเรื่อยๆนะพี่ไอ้ร่องเหรียญเนี่ยมันจะเป็นฟันคมๆมันจะจับกับลวดใช่ไหมฮะมันก็จะขูดไปเรื่อยๆหรือว่าเวลาลูกค้าบางคนเจออาการล้อฟรีไม่ไปเพราะว่าใส่สายแล้วเดินใส่ไม่ถูกนะฮะ มันก็จะฟรีฟรีฟรี มันก็จะขูดขูดไปเรื่อยๆนะครับแล้วบางทีมันจะมีขี้สแลกอะตันอยู่ข้างในนี้ พี่ต้องหาพวกเข็มเนี่ย มาแคะแคะแคะออกบ้างเหมือนแคะขี้เล็บอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะ มาแคะแคะออกบ้างนะครับผมบางทีใช้ก็ต้องหมั่นรักษาและดูด้วยนะครับตรงร่องนี้นะฮะถ้าใช้ไปเรื่อยขี้สแลกมันจะเกาะหรือช่วงระหว่างล้อฟรี มันก็จะสีไปเรื่อยทำให้เศษเข้าไปตันข้างใน มันก็จะจับไม่อยู่เราต้องถอดออกมาแคะนิดนึง